เออสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนใส่ใส่ลิงก์ตัดต่อไอ้แบบเนี้ยครับเนี่ยเพลงเนี่ย มีคนใส่ไม่เป็นก็จะมาสอนนะครับผม เนี่ยเนี่ยเพลงแบบนี้เลยครับผม ก็กดเข้าลิงก์มาเลยครับผม รอสักครู่นะครับผมมันกำลังดาวน์โหลดอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับผม กดนำเข้าครับ <coughs> รอสักครู่ครับผม พอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับผมเราก็ ข้างบนไม่ต้องสนใจนะครับผม มาข้างล่างนะครับผม ทุกคนบอกให้ใส่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยซ้อนใส่ตรงเนี้ยครับผม ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่กดไปตรงสีและสีเติมนะครับผม แบบนี้ไม่ใช่นะครับผมกดมาไอ้ตรง ตรง แก้ไขกลุ่มนะครับผม เราจะกูครับผมนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับอันนี้ก็เปลี่ยนตัวหนังสืออังกฤษตรงนี้นะครับผมเนี่ยข้างล่างสุดนะครับ อันที่สองก็ตรงกลางนะครับผมอันที่สามก็ข้างบนสุดนะครับผม นี่ครับไอ้ตรงนี้ก็เปลี่ยนรูปนะครับผมกดสีและสีเติมแล้วก็กดตรงนี้ครับผม เราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับผม ก็ทำแบบนี้นะครับผม ถ้าเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับได้เลยครับ นี่ครับผมข้างล่างนี้ก็ทำได้นะครับผมแค่นี้ครับ ไอ้ไอ้ตรงสีฟ้าๆตรงนี้ไม่ต้องไปกดมันนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตามปกติเลยครับผมเนี่ยสีและสีเติมก็กดเปลี่ยนเปลี่ยนเลยครับผม